ครับมื้อนี้ก็เฮาสิมาเฮ็ด มอเตอร์คือเก่าครับมอเตอร์3แรงนะครับ3แรงไฟบ้านนะครับไฟบ้านไฟ220เฮานี่ครับผม นี่คือ main นะครับ main สองเส้นนะครับนี่คือหางนี่คือหัวนะครับเฮาพันไปทางนี้นะครับ พันเดินหน้าไปทางนี้นะครับ ครับเฮาพันบ่ตัดมันสิมีหัวกับหางนะครับเฮาสิบ่มีหัวสายหลายเฮาสิบ่ได้ต่อหัวสายเสียเวลาเนาะครับเนาะแต่ถ้าเฮาพันตัดต่อเฮาต่อหัวสายก็สิเหลือหัวกับหางซ้ำนี่แหละครับหัวกับหางแล้วเฮาก็เอามาเข้ากองไฟนี่นะครับผม เอามาเข้ากองไฟปึ๊บนะครับ ก็ต่อพาลูกพาหลานต่อผู้ต่อว่าท่านเข้าใจก็มีนะครับผู้เข้าใจแล้วมันก็สำบายแล้วล่ะครับผม ครับซ้ำนี่แหละครับบัดนี้สตาร์ทนะครับสุดสตาร์ทของมันนะครับก็มีอยู่2เส้นด้วยกันนะครับ ถ้าเฮาพันต่อเรียบร้อยเฮาพันบ่ตัดก็สิมีหัวกับหางนะครับหัวกับหางเฮาก็ต่อเข้ามาหากองไฟเลยครับ หากองไฟแบบนี้เลยครับเด้อครับ เฮาก็เอา main นี่เส้นใหญ่กว่าเส้นของสตาร์ทนะครับเวลานั้นเฮาสิรู้ว่าเส้นใด main เส้นใดสตาร์ทเฮาสิกลับง่ายนะครับกลับมันหมุนซ้ายหมุนขวาได้ครับเฮาต่อซ้ำนี้เข้าไฟเลยนะครับบ่ต้องไปเกี่ยวกับไฟนะครับบัดนี้เฮาสิต่อระบบหน้าทองขาวหรือว่าเป็นระบบเข้าหน้าทองขาวเข้าคอนเดนเซอร์สตาร์ทเข้าคอนเดนเซอร์แช่ต่อจังไดครับต่อแบบนี้มันสิบ่สับสนนะครับ โอเคครับผมสิพาต่อแบบง่ายๆเด้อลูกหลานครับ สุดนี้บ่ต้องเกี่ยวแล้วนะครับบ่ได้เกี่ยวพันกันนะครับผม ครับคือจังซี่ครับนี่คือสตาร์ทก้อนแรกนะครับโปนแรกโปนที่2นะครับโปนที่3โปนที่4นะครับเฮาพันโปนที่แรกมาปุ๊บเฮาก็มากับพันโปนที่2ปุ๊บพันโปนที่2แล้วครับ โปนที่2แล้วปุ๊บก่อนเฮาสิพันโปนที่3เนี่ยเฮาก็ดึงไว้นะครับตัดออกนะครับเฮาก็พันโปนที่3ไปเลยโปนที่4ไปเลยนะครับระหว่างโปนที่2ไปหาโปนที่3เนี่ยเฮาก็ตัดออกนะครับนี่ครับมาต่อเข้าหน้าทองขาวมาต่อกับคอนเดนเซอร์สตาร์ทมาต่อเข้าคอนเดนเซอร์แช่ก็อยู่นี่แหละครับ ครับมันสิง่ายมันสิบ่สับสนนะครับผู้ใดต่อเป็นแล้วก็มันก็ง่ายนะครับผู้ใดต่อบ่ทันเป็นก็สิยากนะครับผมครับผมจะต่อให้เบิ่งนะครับเด้อส่วนรอบมันก็สิบอกไว้ในคลิปนี้แหละครับผม โอเคครับเดี๋ยวผมต่อก่อนครับ ครับสตาร์ทที่จังซี่ครับที่เฮาจับหัวไว้นะครับ สองเส้นนี้ครับสองเส้นที่เฮา ตัดออกจากก้อนที่2ไปหาก้อนที่3นะครับ เส้นหนึ่งเฮาก็ต่อ2เส้นนะครับเส้นนี้ต่อ2เส้นก็ได้นะครับเส้นนี้ต่อ2เส้นก็ได้ ต่อ2เส้นเส้นใดเส้นหนึ่งนะครับเส้นต่อเส้นเดียวนี่ครับแล่นเข้าไปนี่ครับเข้าไปในกองไฟนะครับเนาะ เข้าไปในกองไฟเพื่อที่ไปเข้ากับหยังว่าที่ อันนี้คอนเดนเซอร์สตาร์ทนะครับผมคอนเดนเซอร์สตาร์ทตัวสีนี่ครับตัวสีขาวดำเนี่ยครับเอาคอนเดนเซอร์สตาร์ทอย่างเดียวนะครับผมแล้วเข้าคอนเดนเซอร์สตาร์ทอย่างเดียวครับผมส่วน2เส้นที่เข้าต่อนี่ เส้นหนึ่งแล่นเข้าไปเข้าคอนเดนเซอร์แช่นะครับคอนเดนเซอร์แช่อย่างเดียวนะครับผมเส้นหนึ่งก็ที่ไปเข้าหน้าทองขาวนะครับ เข้าหน้าทองขาวครับผม แค่นี้แหละครับบัดนี้ที่มีเส้นหนึ่งนะครับเส้นว่างนะครับ ครับที่มีเส้นว่างเส้นหนึ่งนะครับเราก็ต่อเข้าไปกองไฟคือเก่าแล้วครับ ครับเขาก็เอาเข้าไปกองไฟนี่นะครับเนาะ อันนี้ สำหรับไปใส่คอนเดนเซอร์สตาร์ทนะครับ ครับคอนเดนเซอร์สตาร์ทหูหนึ่งอันข้างหนึ่งข้างนี้นะครับ หูหนึ่งของคอนเดนเซอร์สตาร์ทกับอันนี้นะครับอันส่วนปลายสายนี่กับเขาหน้าทองขาว นี่ครับส่วนปลายสายเขาหน้าทองขาวจังซี่นะครับเนาะ วันนี้เขาก็จะมัดท่าน้ำยาประกอบครับผม ส่วนรอบมันนะครับหรือว่าพันเบอร์ใดนะครับพันจังซี่ครับถ้าเฮามีเบอร์20เบอร์20ให้พัน3เส้นนะครับ เบอร์20 3เส้นหรือว่าเฮาบ่มีเบอร์20เฮามีเบอร์19ครึ่ง แล้วก็เบอร์20แล้วก็เบอร์20ครึ่งจังซี่เฮาก็พันรวมกันไปเป็น3เส้นคือกันนะครับรอบมันก่อนที่1นะครับโปแต่ละโกนนี่แต่ละโปน มันก็สิมี2โปนหนึ่งมี4ก้อน2โปนหนึ่งมี3ก้อนนะครับผม ก้อนแรกนะครับก้อนแรกพัน3เส้นคือกันนะครับ3เส้นกับ8รอบนะครับ8รอบสำหรับเมนมันนะครับเนาะ ก้อนที่2นี่ก็พันไป13รอบนะครับ เมนมัน ก้อนที่2 13รอบนะครับก้อนที่3นี่ก็พันไป17รอบนะครับผมก้อนที่4ก็พันไป17รอบนะครับซ้ำนี่แหละครับรอบมันเนาะครับเนาะเบอร์มันก็ นั่นแหละครับที่ว่าตัวส่วนสตาร์นะครับกับพันเส้นเดียวนะครับเบอร์20เต็มนะครับเบอร์20กะก้อนที่1กะ8รอบนะครับ ก้อนที่2 22รอบนะครับ ก้อนที่3นี่42รอบนะครับ ครับซ้ำนี่แหละครับ โอเคครับวันนี้เราก็สิมา ล่องกระดาษแล้วก็รัดเชือกแล้วก็อาบน้ำยาล่องกันครับผม เมื่อเฮาอันนี้เข้าสายไฟเรียบร้อยนะครับ สตาร์ทคู่กับเมนเส้นหนึ่งสตาร์ทข้างนี้กับคู่กับเมนเส้นหนึ่งข้างนี้นะครับเป็น4เส้นเพื่อที่ให้มันสตาร์ทกันแล้วหรือว่ากลับข้างกันนะครับ อันนี้ที่เฮาออกมาต่อ หน้าทองขาวนะครับหน้าทองขาวกับคอนเดนเซอร์บ่ได้เกี่ยวกันกับชุดนี้เลยนะครับ มันที่บ่ได้ยุ่งกันนะครับผมต้องสินะครับเส้นนี้นะครับเส้นที่เฮาต่อ2เส้นเส้นหนึ่งเข้าหน้าทองขาวเส้นหนึ่งก็แล่นเข้าคอนเดนเซอร์แซนะครับ หูใดก็ได้ครับหูใดก็ได้บ่เกี่ยวกันเนาะครับเนาะ ครับนี่ครับส่วนอีกเส้นหนึ่งนี่เส้นนี้ที่เฮาต่อออกมาเส้นเดียวนะครับจากที่เฮาตัดออกจากสตาร์ท นะครับ คู่กันกับตัวนี้นะครับ ตัวนี้เฮาต่อ2เส้นเข้าหน้าทองขาวเส้นหนึ่งตัวนี้เฮาต่อมาเส้นเดียวเฮาก็มาใส่จังซี่นะครับเนาะใส่คอนเดนเซอร์ตัวนี้นะครับผม ใส่คอนเดนเซอร์ตัวนี้ ใส่คอนเดนเซอร์หูนี้แล้วก็เอาจากคอนเดนเซอร์แซมาใส่ร่วมกันกับคอนเดนเซอร์หูนี้นะครับ ใส่หูใดก็ได้สองหูนี้หูใดก็ได้แล้วก็เส้นว่าง เส้นว่างนะครับเส้นว่างที่เฮาต่อไว้นะครับเส้นว่างที่บ่มีได้ต่อหยังเฮาต่อมาของหน้าทองขาวเนี่ยครับเฮาก็แล่นมากับคอนเดนเซอร์หูหนึ่งฝั่งทางนี้นะครับ จังซี่นะครับเนี่ย จังซี่นะครับก็ใส่ได้แล้วเดี๋ยวผมต่อกันครับ ครับเฮาก็ต่อเรียบร้อยนะครับ นี่ครับ เส้นสีขาวที่เฮาต่อจากตัดสตาร์ท หม่องก้อนที่2นะครับ ต่อมาเส้นเดียวก็มาเข้าคอนเดนเซอร์สตาร์ทคู่นี้หูนี้นะครับหูนี้ก็ได้หูนี้ก็ได้เอาใช้หูนี้ก็แล้วกันนะครับ ครับแล้วก็ ไอ้สตาร์ทเส้นหนึ่งที่ต่อสองเส้นก็มาเข้าคอนเดนเซอร์แซ่ฝั่งทางนี้นะครับคอนเดนเซอร์แซ่ครับคอนเดนเซอร์แซ่อีกหูหนึ่ง ก็มาพ่วงใส่เส้นสตาร์ทที่ตัดออกมาที่ต่อมาเส้นเดียวมาเข้า คอนเดนเซอร์นี่นะครับมีอย่างซี่นะครับต่อเบิ่งนะครับ อันนี้เส้นว่างนะครับ เส้นว่างนะครับตัวนี้เส้นว่างเส้นแล่นเข้าไปหน้าทองขาวโดยเฉพาะนะครับวันนี้ซุ่มนี่ก็บ่ติดต่อบ่เกี่ยวกับไผนะครับผมมันก็สิไปเข้าระบบกันเองนะครับเฮาสิลองเบิ่งว่ามันหมุนบ่นะครับเนาะหลังจากเฮาต่อมาไว้นะครับเฮาเข้าหน้าทองขาวนี่ครับเส้นหนึงก็เข้านี่นะครับ แต่เส้นสีดำมันสิพ่วงมาพีนะครับเพราะว่าบ่ให้ตัวนี้มันฮ้อนนะครับ บ่ให้ตัวนี้มันฮ้อนมันบางครับเส้นหนึงก็เข้านี่แหละครับนี่หน้าทองขาวพอหน้าทองขาวจังซี่แหละครับที่เฮาต่อมาไว้นะครับ เฮาต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนนี้นะครับ ส่วนที่เฮานี่สี่เส้นเนี่ยเฮาเข้าไฟเลยครับบ่ต้องมาเกี่ยวกับคอนเดนเซอร์นะครับ แล้วเฮาสิประกอบก่อนนะครับเนาะ ใส่กำมะนาใส่หยังก่อนครับ ครับเฮาก็ใส่กำมะนาเรียบร้อยเฮาก็มาใส่ทางนี้นะครับชุดออกมาสี่เส้นเฮาก็ย่ำหางปลาเข้าสายไฟนะครับเนาะครับโอเคครับก็แบบนี้มันก็บ่สับสนนะครับ เฮาสิเสียบปลั๊กเบิ่งว่ามันสิหมุนบ่ครับเนาะ เสียบปลั๊กไฟนี่แหละครับ ครับ สตาร์ทแฮงเลยครับ สตาร์ทแฮงครับ สตาร์ทแฮงเลยครับ นี่มันหมุนไปใส่นอเวลาเฮาปักกลับจังซี่นะครับเด้อนี่มันหมุนลงเลยบ่ครับหมุนลงมาหมุนลงมาหาเฮาเนี่ย หมุนลงมา ปึ๊บเฮาอยากให้หมุนขึ้นจังซี่แม่นบ่ครับหมุนขึ้นจังซี่เฮามาเห็นจังซี่ครับ มันอยู่จังซี่นะครับเฮาก็เอาสตาร์ทเส้นนี้นะครับสตาร์ทเส้นนี้มาไว้กับเมนเส้นนี้ เอาสตาร์ทเส้นนี้มาไว้กับเมนเส้นนี้มันก็กลับกันล่ะครับผม ส่ำนี้เนาะครับมันก็บ่ยากผู้ใดต่อบ่ทันเป็นก็ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อครับเด้ออันนี้ง่ายรู้สึกว่าง่ายอีหลีครับผมสตาร์ทก็แฮงดีครับ สตาร์ทก็ ส่งโด่งๆเลยครับเนี่ย ครับ ลองเบิ่งเด้อครับเด้อครับคลิปนี้ก็สิ ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับลองฝึกเบิ่ง